สวัสดีวันเสาร์ที่ สามสิบ ครับ ช่วงบ่ายๆ เดี๋ยว วันนี้จะทำกับข้าวนะครับ อ่าเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ไปดูกันเลย ครับเมนูวันนี้ขอเสนอครับ ต้มจับฉ่ายครับ มาดูกันครับวิธีการทำ กับผู้ชายทำอาหารครับ ยอดคนพลัดถิ่นติดตามกันด้วยนะครับ ถ้ารักพี่ นี้ต่อ พี่ยอมรับเกณฑ์ทเวนรอ หั่นยังไงวะ อันเนี้ยหั่นครึ่งเหรอ
หั่น แล้วก็ผ่ากลาง เออ แล้วก็ชิ้นใหญ่ๆหน่อย ชิ้น
วันนี้จับฉ่าย ผักแกงข้าว เปิ้ลเอาเกลือมาแช่ผักเลย
เติมทำไมอ่ะ เจ็บ
ร้านที่เอามาขายอยู่
พี่ต้องเลือกแข็งแข็งเห็ด
ก็จะไปซื้อร้านนู้นก็มาร้านนี้แหละผักสด
ก็ร้านนู้นไม่มีเหรอเห็ดลาไอเห็ดอ่ะ มันมีตั้งหลายแพ็คเราก็เลือกสิไม่ใช่
เนี่ยครับการซื้อผักครับ ต้องดูให้ดีๆครับ ดูไม่ดีก็ได้ผักที่มันขึ้นรามาครับเป็นเห็ดหอมขึ้นรามา แล้วเมียก็มาบ่นอย่างเงี้ยรำคาญ
คงไก่มันตัวเล็กมากเลยไงวะ
อืม ก็สองตัวสามห้าบาท ครับเตาถ่านเดี๋ยวมาดูวิธีก่อกันครับใช้ กระดาษทิชชู่กับน้ำมันพืชครับ ทำเป็นกลวยอย่างนี้ครับ น้ำมันเทใส่เลย
เอาหยิบกระชอนมาดิ
นี่ครับเทใส่อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปจุดกันเลยครับ วางมาอย่างนี้เลยครับ เขาก็จะติดเองครับ การก่อเตาถ่านอย่างนี้นะครับ จะไม่เหม็นควันมากครับเราเราค่อยๆ เอาถ่านขึ้นมา ติดไว้อย่างนี้ครับ เอามีตะปูด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นฝาโลงนะ <laughs> ที่หาแล้ว อร่อยครับสาธุลูกขอเข้ามาด้วยนะถ้าเป็นฝาโลง
คืออะไรปลาลูก
ก็ถ่านมีตะปูด้วย <laughs> ถ่านมีตะปูด้วย ก็ถ้าเป็นของใครก็กราบขอเข้ามาด้วยนะครับลูกทำกับข้าวเดี๋ยวมา รับส่วนบุญส่วนกุศลกันนะมากินด้วยกันเด้อแต่เข้าบ้านเขาไม่ได้ก็เด้อ ทำบุญไปให้ ติดแล้วครับแป๊บเดียวครับดูนะ ที่มือครับ ไอช่องช่องลมของเตาเราก็หันไปทางที่ลมพัดเข้ามานะครับติดเร็วไหมครับ แน่นอนครับเนี่ยสุดยอด วิธีจุดนี้ง่ายๆครับจุดง่ายมาก น้ำมันใช้ได้ทั้งน้ำมันใหม่แล้วก็น้ำมันเก่านะครับแต่ว่าน้ำมันใหม่อย่าไปใช้แล้วครับน้ำมันแพงตอนนี้ ใช้น้ำมันเก่าดีกว่าครับติดเหมือนกันครับ จุดเตาถ่านแบบง่ายๆครับ ตั้งน้ำครับเดี๋ยว พอน้ำเดือดนะครับเราก็เอา ไก่ ผมจะมีอยู่ด้วยกันมีไก่มีซี่โครงไก่นะครับมีซี่โครงไก่แล้วก็มี เอ่อ
ตีน
กากหมู แล้วก็ตีนไก่ครับ นะครับใส่สามอย่างเลยครับ อร่อยแน่นอนครับวันนี้ไม่ต้องห่วงครับจับฉ่าย นายยอดคนพลัดถิ่น นี่ครับ ซื้อมาไม่กี่ตังครับเนี่ยสองอย่างนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบกว่าบาทครับ โอเคครับนี่ครับนี่ทีเด็ดครับ กากหมู ติดมันครับเนี่ยสูตรแม่ผมเองครับต้มจับฉ่ายเนี่ยใส่นี่อร่อยมากครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองลองนะ อร่อยมากครับต้มจับฉ่ายใส่กากหมู ติดมันนิดๆ วิธีก่อนทำกับข้าวครับก็ต้องมี น้ำกระเจี๊ยบตอนเย็นๆครับ มาแป๊ก ชุ่มคอ ครับก็ เอาไก่มาต้มก่อนครับ ตีนจะได้เปื่อยได้เร็วขึ้นครับแล้วก็ พอเขาเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราเอาฟองออก นะครับต้มแล้วก็ ฟองก็จะออกมาแล้วก็ตัก ฟองออกก่อนที่จะเอาไปใส่ใน เตาจริงครับ น้ำเดือดได้ที่แล้วครับแล้วก็ ใส่ไก่เลยครับ
ฮาบาฮาบูฮาบูอ้วนตุกเลยน่ะ แรกมาเป็นผอมหัวโต
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเราค่อยใส่ผักนะครับ
เนี่ยอ้วนเริ่มอ้วนแล้วน่ะ
ปรุงก่อนนะครับปรุงก่อน โอเคครับเรามาปรุงกันเลยครับ แล้วก็ผงชูรสครับ ผงนัวฮะผงนัว ปรุงรสตามชอบเลยครับตามด้วยรสดีครับ รสดีใส่เยอะหน่อย ครับเพราะว่ามันเป็นรสดีครับ ถ้ารสไม่ดีเราไม่ใส่ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดี อย่างดีคือเงินมีซื้อแบบนี้ครับ ตามด้วยซอสดำซีอิ๊วดำครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับพอ สวยงามครับ สีสัน จะได้เป็นจับฉ่ายครับนี่ครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับหรือน้ำมันหอยนี่เองครับ หนึ่ง ทัพพี น้ำตาลปี๊บที่จริงใช้น้ำตาลทรายก็ได้แต่น้ำน้ำตาลปี๊บจะหอมกว่านะครับเราใส่น้ำตาลปี๊บ ไม่ต้องหวานมากนะครับ ก็แล้วแต่ชอบครับ ผม นี่ครับชอบหวาน โอเคครับก็ปรุงเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราใส่ผักครับ ใส่เกลือไปหน่อยครับอ่าเนี่ยครับ เราประหยัดน้ำปลาครับต้องใส่เกลือไปด้วยครับ เดี๋ยวพอชิมได้ที่เราก็จะใส่ผักลงไปครับ ส่วนกากหมูใส่สุดท้ายครับ
ใช้เท้า
ใส่หัวไชเท้าลงไปก่อนครับครั้งนี้จะเปื่อยยากนิดนึงครับ แล้วก็ใส่หัวไชเท้าไปก่อนครั้งนี้ผมใส่ มะระ มะระลูกใหญ่อะครับใส่ไปด้วยครับเขาบอกว่าอร่อยนะครับก็เลยลองดูเลยครับ
อ่าเล็กไปเนี่ยแบบนี้เนี่ย
นี่ แม่ค้านำ ครับแม่ค้าแนะนำมาครับ
เล็กไป
พร้อมใส่ผักไปเลย หม้อนี้ก็กินได้ สองวันนะครับ
เป็นอาทิตย์เลยค่ะ
สองวันสองวันก็หมดแล้ว ผมคนชอบกินผักอยู่แล้วครับ
เละเนี่ยต้องหั่นชิ้นใหญ่ๆ
เห็นขนาดนี้แหละกำลังสวยแล้ว อันนี้ ใส่เห็ดหอมครับ
หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น ดูแลลำไส้สำคัญหัวเรื่องขับถ่ายต้องกินใยอาหารหลายชนิด
เดี๋ยวใส่กากหมูเลยครับ
สร้างสุขภาพ
นะครับใส่กากหมูครับ
เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์สุขภาพโปรไบโอติกส์หลายร้อยชนิดที่ช่วยกำจัดเชื้อโรคได้ดีกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในเนื้อเยื่อน้ำเหลืองใต้ลำไส้เชื่อมโยงระบบภูมิคุ้มกันทั่วร่างกายรวมทั้งปอดซึ่งสำคัญมากในช่วงนี้และมีการ
ใส่หมดนี่เลยครับ เดี๋ยวเขาก็จะเปื่อยเองครับอร่อยมากครับใส่กากหมู อ่าก็ตั้งทิ้งไว้เลยครับประมาณหนึ่งชั่วโมง
กับการผลิต
เรื่อยๆครับตั้งจนเปื่อยครับ
เช่นฮอร์โมนความสุขเซโรโทนินที่ช่วยลด
โอเคครับ อุ้ยน่ากินมากหอมเริ่มหอมแล้วครับ
ด้วยนะคะจุลินทรีย์โปรไบโอติกส์หลายร้อย
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดครับอาทิตย์สิ้นเดือน เมนูเช้านี้ก็ทำเมื่อวานนี้ครับจับฉ่ายครับ อร่อยมากครับมากินข้าวเช้ากันครับ อืม เช้านี้แฟนผมทำน้ำพริกเห็ดด้วยครับ อืม ยอดครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ ทำจับฉ่ายให้ ทุกท่านได้เห็นนะครับว่า วิถีชาวบ้านครับสำหรับผู้ชายที่ชอบทำกับข้าวครับ ก็ทำกินแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาดูว่าผมจะทำกับข้าวอะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องยอดคนพลัดถิ่นครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ